ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1271 คำนับพลางร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด สติของหลี่เทียนเจียวเลือนรางลางเรื่อยๆนางพยายามฝืนนั่งหลังตรงอยู่บนบัลลังก์ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายที่มีนางกวาดสายตามองไปรอบตำหนักทั้งน้ำตาสายตาของนางพร่ามัวลงเรื่อยๆนางถอนหายใจออกมาอย่างเสียดายมีใจอยากปกครองแคว้นทว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งใดไม่ได้แล้วจริงๆสิ้นเสียงดวงตาของนางดับวูบลงทันที ฝ่าบาททหารซีเหลียงก้มศีรษะคำนับพลางร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด ทหารบางคนยกดาบขึ้นพลางตะโกนลั่นฝ่าบาท ชาติหน้ากระหม่อมยินดีติดตามรับใช้ฝ่าบาทและแม่ทัพชราชุยอีกพะยะค่ะ กล่าวจบจึงใช้ดาบในมือปาดคอของตัวเองทันที คืนนั้นทหารมากมายของซีเหลียงยอมจำจันต่อต้าเยี่ยนและต้าโจวในเมืองหวินจิงที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงทว่าตำหนักใหญ่ในวังหลวงของซีเหลียงที่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนและไปชิงอวีล้อมไว้กลับไม่มีทหารยอมจำนนแม้แต่คนเดียวไม่มีผู้ใดรอดชีวิตสักคน เมื่อเสียงในตำหนักเงียบสนิทลงไปชิงอวีจึงดันมือของเซียวรั่วไห่ที่ประคองเขาอยู่ออกจากนั้นเดินขึ้นไปบนบันไดตำหนักอย่างช้าๆเตรียมเปิดประตูตำหนักออก เซียวหลงเหยียนกลัวว่าด้านในจะมีกับดักจึงรีบจับแขนของไปชิงอวีไว้ชายหนุ่มดันร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลของไปชิงอวีไปด้านหลัง 2-3 ก้าวจากนั้นหันไปส่งสัญญาณให้ทหารเปิดประตูตำหนักออก เยเว่สือพาคนเดินไปด้านหน้าเขายกเท้าถีบประตูตำหนักให้เปิดออก แสงไฟในตำหนักสว่างจนเห็นทุกอย่างชัดเจน ภายในตำหนักเต็มไปด้วยศพหลี่เทียนเจียวนั่งลืมตาโพลงมองมาทางประตูอยู่บนบัลลังก์จักรพรรดิหากไม่ใช่เพราะดวงตาของนางไม่กระพริบทุกคนคงไม่เชื่อว่านางเสียชีวิตแล้ว ไปชิงอวีที่เจ็บหน้าอกจนแทบทนไม่ไหวชายหนุ่มมองไปทางเซียวหลงเหยียนที่ยืนคุ้มกันอยู่ด้านหน้าเขาแวบหนึ่งร่างทั้งร่างของเขาเซมไปทางด้านหลังอย่างฝืนไม่ไหวอีกต่อไป คุณชายห้าเซียวรั่วไห่เบิกตาโพลงพลางวิ่งเข้าไปรับตัวไปชิงอวีไว้ศีรษะของไปชิงอวีจึงไม่กระแทกพื้น รีบตามหมอหงมาเร็วเซียวหลงเหยียนย่อกายลงแบกไปชิงอวีขึ้นหลังจากนั้นตะโกนสั่งเซียวรั่วไห่รีบไปสิ จวนไปนะ เมืองหลวง เด็กสองคนนอนหลับสนิทข้างกายไปชิงเหยียนในเรือนชิงหุย ทว่า คืนนี้ไปชิงเหยียนกลับนอนไม่หลับ บางทีอาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างพี่น้องคืนนี้ไปชิงเหยียนจึงหลับฝันถึงไปชิงอวีตอนเป็นเด็กนางอฝันถึงเหตุการณ์ตอนที่ไปชิงอวีถูกม้าสะบัดตกจากหลังม้าตอนเขาเพิ่งเริ่มหัดเรียนขี่ม้าน้องชายของนางกระดูกหักทว่าไม่ส่งเสียงร้องออกมาสักแอได้แต่ส่ายหน้าไม่ยอมกล่าวสิ่งใดออกมาทั้งสิ้น ไปชิงเหยียนที่นอนไม่หลับลุกขึ้นจากเตียง ถงมัวมัวที่อยู่ทางด้านนอกได้ยินความเคลื่อนไหวจึงแหวกม่านเข้ามาด้านในเมื่อเห็นไปชิงเหยียนที่สวมเสื้อคลุมเรียบร้อยกำลังนั่งใส่รองเท้าอยู่ปลายเตียงนางจึงรีบเดินเข้าไปหาถงมัวมัวแหวกม่านเตียงมองดูเด็กทั้งสองที่นอนหลับสนิทแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวกับไปชิงเหยียนเสียงเบาหวิวคุณหนูใหญ่ตื่นขึ้นมาเพราะเหตุใดเจ้ากะยังเช้าอยู่เลยเจ้ากะ ข้านอนไม่หลับน้ำเสียงของไปชิงเหยียนแหบพร่ามากถงมัวมัวรีบเดินไปรินน้ำให้ไปชิงเหยียนน้ำอุ่นกำลังดีไปชิงเหยียนสามารถดื่มได้ทันที เมื่อเห็นไปชิงเหยียนลุกขึ้นจากเตียงถงมัวมัวจึงรีบเข้าไปช่วยประคองให้นางนั่งลงบนเก้าอี้ ขณะที่ถงมัวมัวกำลังขยับผ้าม่านปิดเตียงตามเดิมให้เรียบร้อยนางเหลือบเห็นไปชิงเหยียนแหวกม่านเดินอ้อมฉากกั้นออกไปนั่งที่โต๊ะตำราแล้ว ตอนนี้คุณหนูใหญ่ควรพักผ่อนให้มากนะเจ้ากะถงมัวมัวเดินถือตะเกียงไปหยุดอยู่หน้าโต๊ะตำรานางวางตะเกียงลงบนโต๊ะก็เห็นไปชิงเหยียนหยิบพู่กันขึ้นมาวาดรูปคร่าวๆของเมืองเมืองหนึ่งหญิงสาวมองรูปภาพนั้นอย่างใช้ความคิดถงมัวมัวคิดว่าฮูหยินใหญ่ของพวกนางทำพลาดไปแล้ว ตอนนั้นฮูหยินสั่งให้เก็บตำราทั้งหมดที่อยู่ในห้องของคุณหนูใหญ่ไปทว่าไม่ได้สั่งให้เก็บพู่กันไปด้วย คำนวณจากเวลาอาหวีถูกจับเป็นตัวประกันในเมืองอวินจิงนานแล้ว ตอนนี้พวกเขาคงทำสงครามกันแล้ว ชาติที่แล้วไปชิงเหยียนประมาทเกินไปตอนที่ท่านปู่ท่านพ่อบรรดาท่านอาและน้องชายของนางไปออกรบนางจึงไม่ได้ติดตามสถานการณ์ของพวกเขามากนัก ดังนั้นเมื่อบุรุษของตระกูลไปเสียชีวิตอยู่ในสนามรบทั้งหมดนางจึงรับมือไม่ทัน แม้ว่าตอนนี้เซียวหลงเหยียนจะอยู่ที่สงครามด่านหน้าด้วยแม้ว่าชายหนุ่มจะคอยปกป้องน้องชายและน้องสาวของนางทว่าไปชิงเหยียนก็ยังเป็นกังวลอยู่ดี นางกำลังคาดเดาว่าไปชิงอวีที่อยู่ในอวินจิงจะร่วมมือกับกองทัพเช่นไร ภาพสงครามที่เมืองอวินจิงปรากฏขึ้นในสมองของไปชิงเหยียนซ้ำไปซ้ำมาจากความเข้าใจที่นางมีต่อน้องชายแท้ๆของนางอาวีต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุดเพื่อให้หลี่เทียนเจียวและแม่ทัพชราชุยซานจงเห็นและวางใจว่าพวกเขายังมีอาวีเป็นไพ่ไม้ตายของซีเหลียงแน่นอน ไปชิงเหยียนลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างนางเปิดหน้าต่างออกพลางมองไปบนท้องฟ้าทางทิศใต้ด้วยความรู้สึกกังวล คุณหนูใหญ่ของบ่าวถงมัวมัวรีบเดินไปปิดหน้าต่างทันทีอากาศตอนนี้กำลังหนาวหากคุณหนูโดนลมหนาวจนเป็นไข้ขึ้นมาจะมาร้องให้เสียใจภายหลังไม่ได้นะเจ้ากะ ไปชิงเหยียนยิ้มให้ถงมัวมัวน้อยๆนางเอื้อมมือลูบปิ่นปักผมบนศีรษะของตัวเองเบาๆนางเชื่อว่าไม่ว่าอย่างไรอาเหยียนก็ต้องปกป้องน้องชายและน้องสาวของนางแทนนางได้แน่ อาจเป็นเพราะประสบการณ์ในชาติที่แล้วทำให้ไปชิงเหยียนมักกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของครอบครัวของนาง ทว่าเป็นดั่งคำกล่าวที่ท่านปู่ใช้โน้มน้ำนาวท่านของนางในตอนนั้นหากนางไม่ยอมปล่อยมือนางจะรู้ได้อย่างไรว่าบรรดาน้องๆของนางอาจบินได้สูงกว่าที่นางคิดเอาไว้ คุณหนูใหญ่องครักษ์ลับเอ่ยเรียกผ่านหน้าต่างเสียงเบา อาจเป็นเพราะเห็นว่าห้องของไปชิงเหยียนสว่างขึ้นแล้วองครักษ์ลับจึงกล่าวขึ้น ไปชิงเหยียนอยากเปิดหน้าต่างออกทว่าถูกถงหมัวมัวห้ามไว้เสียก่อน นางมองไปชิงเหยียนด้วยแววตาเข้มงวดบ่าวจะเรียนฮูหยินใหญ่ว่าไม่ให้อนุญาตให้องครักษ์ลับมาหาคุณหนูใหญ่อีกนะเจ้ากะ ไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนจำต้องชักมือกลับพลางกล่าวขึ้นมีเรื่องอันใด สายลับมารายงานว่าคนในเมืองหลวงของต้าเหลียงและหยางเจียงเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วขอรับหลู่ไท่เว่ยสั่งให้ทหารลอบจัดทัพเดินทางไปที่นั่นแล้วขอรับองครักษ์ลับลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวต่อข้าได้รับข่าวตั้งแต่เมื่อคืนทว่ากลัวรบกวนการอยู่ไฟของคุณหนูใหญ่จึงไม่ได้มารายงานคุณหนูใหญ่ขอรับ ข้ารู้แล้วลำบากเจ้าแล้วไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงกล่าวต่อส่งคนไปบอกหลู่ไท่เว่ยในนามของไทฮาว่าให้จัดการกับคนที่คิดก่อเรื่องในครั้งนี้ขั้นเด็ดขาด ให้ผู้ที่คิดอยากก่อความวุ่นวายบ้างไม่กล้าสร้างเรื่องขึ้นมาอีก ไปชิงเหยียนรู้ว่าหลู่ไท่เว่ยได้รับอนุญาตจากมารดาของนางแล้วจึงกล้าสั่งเคลื่อนทัพท่านแม่อยากให้นางอยู่ไฟโดยไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นจึงไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้นางรับรู้ เงาใต้ต้นไม้ของเรือนชิงฮุยขยับไปมาเล็กน้อยองครักษ์ลับหายตัวไปกลางเรือนชิงฮุยทันที เป็นดั่งที่ไปชิงเหยียนกล่าวเอาไว้พวกนางใช้วิธีประนีประนอมกับคนต้าเหลียงมามากแล้วหากไม่จัดการขั้นเด็ดขาดคนต้าเหลียงพวกนั้นอาจคิดว่าต้าโจอ่อนแอจึงคิดสร้างปัญหาให้ต้าโจปวดหัวได้ทุกเมื่อ แม้ไปชิงเหยียนจะเกิดมาในตระกูลนักรบแม้นางจะไม่กลัวการทำสงครามทว่าตั้งแต่ที่นางขึ้นมานั่งบนบัลลังก์แห่งนี้นางมีเรื่องต้องพิจารณามากกว่าเก่าหลายเท่านัก ตอนนี้นางยังคงไม่กลัวการทำสงครามทว่านางไม่อยากทำสงครามที่ไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นแม้ครั้งนี้ไปชิงเหยียนจะนับถือความจงรักภักดีต่อต้าเหลียงของคนที่ก่อความวุ่นวายมากเพียงใดนางก็จะใจอ่อนต่อไปไม่ได้เด็ดขาด วันหน้าต้าโจจะยิ่งพัฒนาไปได้ไกลและดีขึ้นกว่านี้ หลังจากการสอบหน้าท้องพระโรงสิ้นสุดลง มารดาของนางนำข้อสอบของผู้เข้าสอบทั้งหมดมาให้นางดูหมดแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1272 เย้นหยันเสียสี ไปชิงเหยียนพบคนมีความสามารถและใช้งานได้มากมายรวมถึงหลู่เป่าหวาบุตรสาวของหลู่จิ้นหลานสาวของหลู่ไท่เว่ยและบุตรีที่เกิดจากอนุอีกหลายคน หัวข้อการสอบที่ไปชิงเหยียนกำหนัดในครั้งนี้คือการให้บัณฑิตที่ผ่านการเข้ารอบมาจนถึงรอบนี้เขียนบรรยายประโยชน์และวิธีการปรับปรุงหรือแก้ไขการปกครองระบอบใหม่เช่นเรื่องความดีความชอบทางทหารการจัดสรรที่ดินระบบน้ำการเปิดสำนักศึกษาการอนุญาตให้สตรีเข้าร่วมการสอบขุนนางเป็นต้น บัณฑิตเหล่านี้สามารถเขียนบรรยายตามความคิดของตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยไม่มีข้อจำกัด บางทีอาจเป็นเพราะสอบเข้ามาจนถึงระดับนี้แล้วบัณฑิตหลายคนจึงอยากสร้างความประทับใจให้ไทเฮาพวกเขายกย่องระบอบการปกครองใหม่ของไปชิงเหยียนอย่างเห็นได้ชัดบรรยายข้อดีของมันออกมาอย่างสวยหรูที่สุด ไปชิงเหยียนกำหนดหัวข้อแบบทดสอบนี้ขึ้นมาเพราะต้องการคนมีความสามารถและซื่อสัตย์ทว่า หญิงสาวต้องการคนมีความสามารถทางการใช้โวหารและภาษาสวยหรูมากเช่นเดียวกันเพราะการจัดทำตำราถือเป็นเรื่ององค์สำคัญมากเรื่องหนึ่งของต้าโจว หนึ่งในคนที่ทำให้ไปชิงเหยียนคาดไม่ถึงที่สุดคือฐานเหยาจ้งหลานสาวของราชครูฐานเหยาจ้งคือคนของตระกูลฐานไปชิงเหยียนจึงไม่สงสัยเรื่องความรู้ของนางทว่าไปชิงเหยียนไม่คิดเลยว่านางจะเป็นคนเถนตรงและหนักแน่นเหมือนกับราชครูฐานไม่มีผิดเพี้ยน ฐานเหยาจ้งเขียนถึงระบอบการปกครองใหม่บางข้อของไปชิงเหยียนที่ดูเร่งรัดเกินไป นางอ้างอิงหลักฐานเปรียบเทียบจากตำราประวัติศาสตร์จากนั้นเสนอแนะความเห็นของตัวเองอย่างตรงประเด็นและเหมาะสม ส่วนคนคุ้นเคยอีกคนคือเซวีเหรินอี้ แม้เซวีเหรินอี้จะดูอวดฉลาดไปบ้างทว่าชายหนุ่มตอบคำถามของไปชิงเหยียนที่ต่งซื่อเป็นตัวแทนกำหนดได้ดีมาก คำกล่าวของเขามีประโยชน์มากนอกจากจะแนะนำวิธีการสนับสนุนให้ชาวบ้านเพาะปลูกหลังจากแบ่งที่นาให้ชาวบ้านแล้วเซวียเหรินอี้ยังเสนออีกว่าในเมื่อไปชิงเหยียนเปิดสำนักศึกษาสอนหนังสือชาวบ้านธรรมดาได้หญิงสาวก็สามารถเปิดสำนักศึกษาสอนความรู้เรื่องการทำนาและเพาะปลูกแก่ชาวบ้านได้เช่นเดียวกันโดยอาศัยพื้นฐานจากตำรา วิธีการของหนงเจวียเช่นนี้ผลผลิตของแคว้นต้าโจวจะต้องเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ชายหนุ่มยังกล่าวอย่างเปิดเผยว่าไปชิงเหยียนไม่ได้มีระบอบการประเมินและตรวจสอบขุนนางอย่างเข้มงวดแม้ตอนนี้ในราชสำนักจะยังไม่ค่อยชัดเจนนักทว่าเรื่องการเป็นพรรคแบ่งพวกจะเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน เซวินเหรินอี้ยังกล่าวอีกว่าเมื่อสตรีเข้ารับราชการพวกนางต้องแต่งงานและคลอดบุตรหากพวกนางดำรงตำแหน่งสำคัญในราชสำนักพวกนางคงพัฒนาไปได้ไม่ไกลนักหากให้พวกนางอบรมผู้ช่วยตั้งแต่เนิ่นๆผู้ช่วยอาจคิดว่าตัวเองสามารถเข้าแทนที่ตำแหน่งนั้นๆได้จนอาจเกิดปัญหาตามมาในภายหลัง เซวีเหรินอี้เป็นบัณฑิตคนแรกและคนเดียวที่หยิบยกเรื่องการแย่งชิงและปัญหาต่างๆในราชสำนักขึ้นมาวิเคราะห์อย่างเปิดเผยกระทั่งช่วงสุดท้ายของกระดาษคำตอบยังเห็นชัดว่าชายหนุ่มยังมีเรื่องที่อยากกล่าวไม่สิ้นสุด ตอนที่หลู่จิ้นเห็นกระดาษคำตอบของเซวีเหรินอี้เขาจึงนึกได้ว่าตอนที่เซวีเหรินอี้ไปตีกลองร้องทุกข์เรื่ององค์การทุจริตในการสอบขุนนางให้บัณฑิตทั่วใต้หล้าในตอนนั้นเขาเคยกล่าวยิ้มยิ้ม ว่าเซวีเหรินอี้เกิดมาเพื่อเป็นคนของสำนักตรวจการเพราะเขากล้ากล่าวทุกเรื่องอย่างไม่เกรงกลัว เมื่อไปชิงเหยียนอ่านกระดาษคำตอบของเซวีเหรินอี้จบจึงให้ไทเฮาต่งซื่อแต่งตั้งชายหนุ่มเป็นจอหงวน หลู่เฟิ่งหลางหลานสาวของหลู่ไท่เว่ยได้ตำแหน่งปังเหยียนหลู่เฟิ่งหลางโดดเด่นเหมือนหงส์ซึ่งเป็นนามของนางใจของนางกว้างพอที่จะแบกรับคนทั้งใต้หล้านางเริ่มวางแผนรับมือกับต้าเยี่ยนหลังจากต้าโจวทำลายซีเหลียงได้สำเร็จแล้ว นางเปรียบเทียบระบอบการปกครองของจีโฮในตอนนั้นกับการปกครองระบอบใหม่ของไปชิงเหยียนนางไม่ได้ชื่นชมจนออกนอกหน้าหรือกังวลจนเกินเหตุทำเพียงบรรยายอย่างสงบนิ่งว่าหลังจากทำลายล้างซีเหลียงสำเร็จแล้วต้าโจวควรใช้การปกครองระบอบใหม่ดึงดูดชาวบ้านต้าเยี่ยนให้เต็มใจกลายมาเป็นชาวบ้านของต้าโจวให้พวกเขารับรู้ถึงความสำคัญของการมีแคว้นเพียงแคว้นเดียว ไปชิงเหยียนมอบตำแหน่งท่านฮวาให้หลานสาวของราชครูฐาน ต่งถิงเจินได้อันดับหนึ่งในระดับสองไปชิงเหยียนไม่ได้เห็นแก่ความเป็นญาติหรือต้องการสนับสนุนตระกูลท่านยายของตัวเองทว่า คำตอบของต่งถิงเจินตรงใจไปชิงเหยียนจริงๆต่งเจินได้เปรียบเพราะนางคือญาติผู้น้องของไปชิงเหยียนนางจึงรู้ดีว่าญาติผู้พี่ของนางใจกว้างและมีปณิธานยิ่งใหญ่เพียงใด ตอนที่ได้ยินท่านอาประกาศหัวข้อการสอบหน้าท้องพระโรงนางก็รู้ทันทีว่าญาติผู้พี่ของนางเป็นคนกำหนดหัวข้อนี้ด้วยตัวเอง นางรู้ว่าพี่หญิงต้องการสอหาคนที่สามารถช่วยพี่หญิงแก้ไขปัญหาต่างๆในราชสำนักได้ไม่ใช่คนที่เอาแต่ชื่นชมระบอบการปกครองใหม่เพียงอย่างเดียว ต่งถิงเจินเขียนบรรยายทุกสิ่งที่นางคิดออกมา นางเสนอว่าแม้ไปชิงเหียนจะอนุญาตให้สตรีเข้าร่วมการสอบขุนนางทว่าควรใช้การคัดเลือกแบบหลากหลายวิธีมีคนมีความสามารถโดดเด่นหลายคนประสบอุบัติเหตุจนขาพิการพวกเขาจึงไม่สามารถเข้าร่วมการสอบขุนนางได้บางทีชีวิตนี้พวกเขาอาจเป็นได้เพียงอาจารย์สอนหนังสือเท่านั้นช่างน่าเสียดายยิ่งนัก นอกจากนี้ต่งถิงเจินยังกล้าเขียนโครงร่างแบบประเมินและตรวจสอบขุนนางของราชสำนักต้าโจวลงไปในกระดาษคำตอบเพื่อเสนอโครงร่างระบบการตรวจสอบขุนนางในราชสำนักให้แก่ไปชิงเหยียนด้วยแม้ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกทว่านางแยกแยะบทลงโทษการให้รางวัลการเลื่อนตำแหน่ง การไล่ออกและการลดตำแหน่งอย่างชัดเจนไม่นำอายุและฐานะทางครอบครัวมาเป็นตัวพิจารณาอีกต่อไป นางทำเพื่อให้ขุนนางที่อายุมากแล้วยอมสละตำแหน่งให้คนรุ่นใหม่มากความสามารถด้วยความเต็มใจขุนนางที่เกษียณไปแล้วจะได้รับเงินรางวัลตอบแทนหลังเกษียณตามแบบประเมินที่จัดทำขึ้น เมื่อต้าโจทำลายล้างซีเหลียงสำเร็จแล้วต้าโจต้องวางแผนรวมเป็นหนึ่งกับต้าเยี่ยนราชสำนักต้าโจต้องการคนเลือดร้อนกลุ่มใหม่จำนวนมากเข้ามาช่วยงานเช่นนี้ราชสำนักจึงจะดูมีชีวิตชีวาและมีพลังมากขึ้นกว่าเดิม ไปชิงเหยียนแต่งตั้งต่งถิงเจินเป็นผู้ชนะในระดับ2เพราะต้องการให้ข่าวแพร่ไปถึงหูของขุนนางชราที่คิดจะอยู่ในตำแหน่งไปเรื่อยๆอย่างไม่ทำสิ่งใดทั้งสิ้นรู้ว่าราชสำนักเปลี่ยนไปแล้วผู้ใดปรับตัวตามไม่ทันก็ต้องลงจากตำแหน่งให้ผู้อื่นขึ้นแทน ปราบปรามความวุ่นวายในต้าเหลียงยึดครองซีเหลียงโค่นล้มอำนาจเก่ามีอำนาจทางทหารอยู่ในมือได้ใจของชาวบ้านทั่วทั้งแคว้นไปชิงเหยียนในตอนนี้คือจักรพรรดิที่มีอำนาจเด็ดขาดของต้าโจว ขุนนางในราชสำนักของนางต้องตามความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าของต้าโจวให้ทันทั้งใจและร่างกาย ครั้งนี้มีอีกคนที่ทำให้ไปเชิงเหียนประหาประจายเช่นเดียวกันคนผู้นั้นคือฟ้านอวีการบุตรชายของฟ้านอวีไหวที่เคยสนิทสนมกับกลุ่มของหลู่หยวนเผิง ฟ้านอวิการเคยเป็นคุณชายเจ้าสำราญเช่นเดียวกับหลู่หยวนเผิงและซือหมาผิงเขาเคยติดตามหลู่หยวนเผิงและซือหมาผิงไปเข้าร่วมกองทัพทว่าต่อมาทนความลำบากไม่ไหวจึงขอให้บิดาของเขานำตัวเขากลับไปยังเมืองหลวง ไปจินซิ่วเคยสืบประวัติของฟ้านอวิการตอนที่อดีตรัชทายาทแห่งต้าจิ้นให้ฟ้านอวิการควบคุมเสบียงไปยังด่านชิงซีซานได้ยินว่าฟ้านอวิการบ่านว่าการสอบขุนนางลำบากดังนั้นเขาจึงอยากเป็นคุณชายเจ้าสำราญไปตลอดชีวิตตอนนึกไม่ถึงเลยว่าครั้งนี้ชายหนุ่มจะเข้าร่วมการสอบขุนนางที่ไปชิงเหยียนจัดสอบขึ้นหลังจากขึ้นครองราชด้าวายอ แม้ถ้อยคำที่ใช้จะไม่สวยหรูนักทว่ามันมีประโยชน์และตรงประเด็นเห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มมีความพยายามมาก ไปชิงเหยียนได้ยินต่งซื่อเล่าว่าคราวที่แล้วที่ท่านลุงมาเยี่ยมท่านแม่เขาเคยเอ่ยถึงฟ้านอวิการ บิดาของฟ้านอวิกันเคยเป็นกบฏดังนั้นเมื่อฟ้านอวิการกลับมาเมืองหลวงครั้งนี้นอกจากกลุ่มคุณชายเจ้าสำราญกลุ่มเดียวกับหลู่หยวนเผิงและซือหม่าผิงแล้วแทบไม่มีผู้ใดไปมาหาสู่กับฟ้านอวิการเลย ครั้งนี้ฟ้านอวิการเข้าร่วมการสอบขุนนางชายหนุ่มถูกเย้นหยันและเสียสีมากมายเขาเกือบไม่ได้เข้าร่วมการสอบขุนนางเพราะบิดาของเขาคือฟ้านอวีไหวด้วยซ้ำขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ